ตลกปกเป็ก
เสียงฝ่าเสียงคน
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเอา
นำลงคือเก่า
ตอนแรงๆ
หมดเวลาเพิ่นแหละ
เนาะ ฮอดเวลาได้ก็มาพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะกับสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสามหนุ่ม เฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
สามเกือ
สามเกอ ลุยกรุง
จำเปอลุยขอนแก่น
ลุยขอนแก่นบัดนี่
แม่นบ่ได้ลุยกรุงพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาแล้วแต่กรุงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วแต่กรุงพี่น้องเอ้ยเฮาก็กลับมาตะเลาะตะไหว พระไหว้เจ้าพี่น้องเอ้ยมาแต่ทำบุญอยู่วัดอยู่ว่าเฮา
เลย
ก็เลยน่ะแวะซื้อแนวกินใช้แนวกินแนวอย่างครับบ่ตุน
อยู่ในนี่บ่เตียง
ไปเอาไปให้
เอาออกมามึงอยู่มีหยังเนี่ย
พากันแวะซื้อเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยมาผากทั้งเอ้ยจ๋าทั้ง สาวโม
ไหนเบิดแล้วบ่
ใส่ยังมีอีกอยู่ในถุงอันนั้นถุงเซเว่นก็ซื้อมาหั่นน่ะ
โอ้ เซเว่นบ่
เลย
โอ้
มาเอามาเบิดเลยหั่นน่ะ
มา
พี่น้องเอ้ย
นี่เป็นกับข้าวเนาะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเสียวไปถึงซวง
โอ้ยขาไก่ย่าง
ซื้อน้ำยายอารมณ์ดีเพิ่นเมื่อกี้
ยายอารมณ์ดี
ยายอารมณ์ดี
ครบพี่น้องเอ้ย
เสียงหัวนี่ได้ยินฮอดฟังโขง
หักม่วนได้ละหัวได้
เว้า <laughs> นัวหัวม่วนเนาะ
เอาเนาะหัวม่วน
ดีได้
ยายเพิ่นเดี๋ยวไปเบิ่งในช่องประจันพี่น้องเอ้ย
อารมณ์ดีครับ
โดยพี่น้องเด้อ
เสียงหัวแล้วนี่กินขาด
กินขาดเลย
แม่น ถือว่าพังเบิ่งแล้วเว้านี่ก็สู้ชีวิตได้เรา
สู่ชีวิตสู่ชีวิต
ขายผู้เดียวบ่มีลูก
โอ้
ผัวเสีย
บ่มีลูกบ่มีผัว
ผัวตายพระเรา
โอ
ตายปะ เอาตั้งแม่เพิ่นเนาะ
้
ยายเพิ่นบ่มีลูกบ่มีเต้าบาดนี้มาขายผู้เดียวยู่ล้อเข็น
สู่ชีวิต
อ๋อ จะถามเราอยู่ว่าเมื่อกี้นี่จักโมงเราออกมา
แล้วว่ามาได้ตี 4ตี 5
ปี
มันมือเลย
แม่นอยู่เพิ่นมื้อเทื่อมาแล้ว ยังบ่มีคนขายก็นอนอยู่
ชีวิต
หน้าเซเว่นก่อนเราอ่ะ โอ้ชีวิตเราน่ะนั่นอยู่ได้พี่น้องไงเดียวสิไปอุดหนุนเราอีกมื้อหน้าเนาะ
แม่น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 
ส่วนเนาะ
ถามข่าวเราอีกก่อนแล้วว่าบ่
พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ซีเรียส แบบ
ขายได้บ่ได้ก็อย่า
ได้บ่ได้ก็ยาบ่ได้บ่ได้ก็เอาเมื่อคือเก่าเรา
โอ้พี่น้องเอ้ยเตยายเพิ่นขาย เมื่อกี้นี่ขายอัน ไก่ย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
โอ้ทางแม่เพิ่นโอ้สบายดีเด้อแม่เด้อ
เออ
โอ
พักแม่พัก
้เจอกันอีกแล้วเพิ่นก็มาแต่เวียงจันทน์เพิ่นได้นี่
อ๋อโดย
มาผู้เดียว
มาพักอยู่นี่เนาะโอ้ยโดยพี่น้องเอ้ย
ได้ยังมากินแรง
หักหมอเดียวกัน
แม่กินแล้วแม่อัน เอาไปปีลูกซีนมากินลิ้น
โอ้แม่มาหาหมอบอก
เป็นขออนุญาตได้ไหมแม่เป็นยังมาหาหมอ
เอาเพิ่นว่าแม่เป็นโรคอันนั่งแข้งบ่
ฮะ
แบบไรแม่
นางเข่ง
นั่งแข้งสิบ่
นาง
เอา
นางเข่ง
แข็ง
นางเข่ง
นางตึง
บอกนางเข่ง
เอ้ามันเป็นโรคยัง
นางเข่ง
แบบไรแม่
มันเป็นอะไรมันเจ็บบ่หรือว่าจังไดแม่
เพิ่นว่า มันพอกินดิบแล้วมันก็เจ็บแล้วมันกระด้างอยู่นะคะนี่เลย
อ๋อ มันเจ็บในหัวในหน้าผาก
ถ้าว่ากินพิษนี่บ่
มันกินพิษมันกินพิษง่วงเลย
อ๋อ
เลยมาหาเพิ่นมื้อ
โดย
มาเริ่มแล้ว
มาแต่
อ๋อ
นัด
เจ้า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 
แม่มากับไผ มาผู้เดียว
เคยมาดู
โดย เรามาผู้เดียวได้นั่งรถโดยสารมา
รถประจำทาง
เจ้าเจ้า
กินนำกัน
เจ้าเชิญแซ่บแม่เชิญแซ่บโดย ไป พี่น้องเอ้ยเราพักอยู่ ห้องพักเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ห้องไหนแม่
อยู่บ้านพักเดียวกัน
แม่อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างเขาอยู่เทิง
เจ้าเจ้าเจ้า
เขาอยู่ชั้นสองพี่น้องเอ้ย
ไปเอาของ
ไปเอาของไปให้เอ้ยจากัน
นอนบ้านกันนะยัง
ยายนอนแล้วบ่นะ ไปตัว โดย เอ้า ไปใช้ระบาดที่นี่ เอาขยะไปทิมเอาไปทิมก่อนใช่
มาฉันมา
ทิมแล้วมาเปลี่ยนใหม่ <laughs> ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ <laughs> มาประตูนมา
เลย
พี่น้องเอ้ยเด้บาดที่นี่ น้องโมสบายดีน้องละเอ้ยเอาไอ้ซื้อ แนวกินแนวอยากมาฝากมาตอดมื้อนี้
กับน้ำ
หลายอย่างหลายแนว กินแล้วพอเข้ามานี่ ยังทันได้กินพอดีเลย จัดไปจัดไปเสร็จพี่น้องเลย โต เป็นได้น้องละไข่นี่บ่ไข่กูเก่าอยู่บ่
เฮ้ย
เลย
มาจ้ามามามา
ใส่เพิ่นกำลังสิกินข้าวพอดีบ่
ยังบ่ได้กินง่ายดอก เอ้ยจ๋าเราเรียนวิชาเสตันมา เราบ่ค่อยกินข้าวกินน้ำแล้ววะ
กินเสร็จนี่นะ
กินเส้นอีกเลย
เส้นนี้แล้วเนี่ย
ไปกิน
กินหนาจาจาเนี่ยกินเดี๋ยวนั้นเนาะ
เออ อันน่ะ อันเอ้ย มื้อนี้เฮาไป
ไปค่ะ
พูน
มาแต่
กาฬสินธุ์
บอก
ไปเจอผู้ชายคนหนึงแล้ววะ
แล้ว
ต้องการผู้ชาวลาว มาช่วยนับเงินเราอะ อ๋อแล้วก็เป็นผู้ห่างเลยเอ้ย
อ๋อ
โอ้
คอยได้กันย่าน
ฮะ
ย่านตก
เอาคือญาติ
เอ้า เงินทับตายที่ไหนเป็น
เงินทับตะหวยก็จะให้มันทับเลยตัวเนาะ
เจ้าให้น้องเพิ่นหัวอีกแล้วเนาะ
เอ้าเจ้าบ่เชื่อเจ้าไปเบิ่งเด้อคลิปในช่องบ่จันเจ้าบ่เชื่อข้อยเจ้าว่า
ตามหาสาวลาวอยากได้หวาน
เราตามหาเด้
เจ้าว่าข้อยเว้าเอา
อยากได้หวานใจสาวลาวมานับเงินซอย
อ๋อ
อ่า
เอาเลยเนาะ
เอาอีหลีแล้วเจ้าบ่สนใจบ่ เอ้ยพี่น้องเอ้ย
เราต้องการดีๆเด้
นับเงินบ่เป็น
นำเงินบ่เป็น บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังจ้ะนะพี่น้องเอ้ย บ่เตียงอยากแปลงร่างเป็นผู้หญิงได้เด้เนาะ กินข้าวกับหยังกลางเว้นมื้อนี้เอ้ย
กินนี่หยังกินข้าวกับมาม่า
โอ้ยมากินเส้นดีไก่ทอดยายอารมณ์ดีข้อยซื้อมาฝากมื้อนี้เอ้ยอันฮ้อนๆนี่
ยายลมณ์ดี
แม่นแล้วหัวตลอดอยู่หน้าชีวิตนั่นเด้
อ๋อ
เอาสู้ยายกินเด้อยายแม่บ้านเด้อ
ยาย
นี่ไง
ไปข้างนอกยังไม่ได้มา
บ่
อืม
ส้มตำมั่วตำซั่วนี่นะ
โอ้
มีแต่แนวจวดๆพี่น้องเอ้ย แล้วก็น้องโม่ ซื้อไข่มาให้น้องโม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อไข่ต้ม แล้วก็นมคือเก่าแล้วก็โจ๊ก
ไข่ต้มยังมาจาน10 ฟอง
แล้วก็ของหวาน พี่น้องเอ้ยกินได้อยู่มั้งนี่เนาะเดี๋ยวให้น้อง
ได้กินเค้กไปก้อนหนึ่งละ
ให้น้องเพิ่นกินเด้อ
อืม
กินหลายๆเด้อบำรุงช่วงนี้
โอ้ข้าวหวานบำรุงหลายบ่ดีเป็นเบาหวาน
<laughs> พี่น้องเอ้ย
บ่ายโมง
พอมื้อนี้นะตอนบ่ายโมงบ่
เนี่ยเพราะเป็นวันอาทิตย์ในวันหยุดเพิ่น
เป็นวันอาทิตย์
แต่หมอเพิ่นก็มีสอบมีหยังเนาะ
โอเค โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยมื้ออื่น เดี๋ยวสิพาน้องโมไป เพิ่นนัดบ่ายโมงปกติเนี่ยตอนเช้าพี่น้องวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคาร ได้กลับแล้วเนาะวันอังคารนี่ได้กลับแน่นอนพี่น้องเอ้ย บ่กลับนี่เอ้ยจ้าให้โลดเนาะบ่ได้กลับนี่เนาะ
กลับนี่กลับกลับกลับ
พี่น้องเอ้ยต้องได้กลับว่าซั่น
กลับเธอน่ะ
โทรหาอยู่บ่เฒ่าแม่
โทรอยู่
เห็นบ่าวต้าไปหาเพิ่นเพิ่นก็เราก็ยิ้มอยู่เนาะ
เออ
เราเห็นลูกหน้าลูกสาวพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ถือว่า โล่งใจแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เราบ่ได้นอนจักมื้อบุเราว่า
3 มื้อ
3มื้อพุ
เมื่อ
แม่น ตอนมาแรก
ตอนมาแรกๆยังบ่ฮู้ว่าลูกเป็นจังไดเนาะ
ๆแม่น
กี่บาปเราพี่น้องเอ้ยเราก็อยู่คนเดียวแล้วก็โอ้เฉลอเปอเซอ ยังดีแต่เราบ่เป็นบ้าเป็นง่วพี่น้องเอ้ย
เกือบเกือบ
อีดีเอาอีดีได้
ไม่ได้นอนไม่ได้หลับไม่ได้นอนนั่งอยู่ตรงนั้นนะ
แม่บ่เตียงคือกันบ่เตียงมาหาเงินลงมากรุงเทพใหม่ๆตั้งแต่อายุยังน้อย10กว่าปีพู้น โอ้จนสิเป็นบ้าพุ่นเราให้เราคิดนำหั้นแหละเราคิดฮอด พี่น้องเอ้ย
แล้วแบบบ่ได้กินข้าวแล้วก็บ่ได้เว้านำไผแล้วอะ <laughs> ตอนแรกๆ
บ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่ได้เว้านำไผเลย
แม่นไปปากนำก็บ่อยากปากแล้ววะ
ตอนนี้ก็สบายใจแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
เราก็เป็นคนคิดมากพี่น้องเอ้ย บ่ติไปแล้วลูกยังเหลือจักคนนะพี่น้องเจ้าน่ะโม
มีอ้ายสองคนแต่เพิ่นบ่ได้อยู่นำ
อ๋อ เฮ็ดงานอยู่ไทยบ่
บ่เพิ่นเอาเมีย
เพิ่นเอาเมียแล้วไปอยู่บ้านอื่น
แม่น
อยู่ในเฮือนก็มีแต่สองคนน่ะเนาะกับแม่หั่นเอ้ยพี่น้องเอ้ย เราก็คิดแล้วเราก็บัดคือน้องโมมานี่ก็อยู่ผู้เดียวเนาะ
แม่น
ง่วมเหงาอยู่พี่น้องเอ้ยแล้วก็โอ้ยเป็นโรคซึม
แบบว่าเคยอยู่มาตลอดเนาะบัดมาหากันบัดเดียว
เคยอยู่นำกันตลอด
แม่น
เอาอดเอา สักหน่อยก็ได้เมื่อฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยกอดกระคักก็เริ่มเมื่อนี่เด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย เมื่อวันนี้ก็ พร้อมรอยยิ้มพี่น้องเอ้ยบัดนี้ถือว่า สิ่งที่เรารอคอยก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่ก่อนน่ะคิด
เย็นใช่ไหมเอามาเลย
เย็นบ่ มอนลงมอนลง เปิดจักเท่าไหร่หั่นน่ะ
25
25ยังเย็นอยู่ห่วย
25 องศา
คือแน่นอนแต่ห้องบ่เตียง24 23ยังร้อนอยู่
โอ้23
หรือว่าบ่เตียงไขมันหลายบ่เนาะ
สงสัย
พี่น้องเอ้ย ว่าสิแบ่งออกอยู่จักไผสิรับแน่น้องโมเอาอยู่บ่ <laughs> ไขมัน
บ่มีใครต้อนรับ
โอ้ยตายแล้วพอแบ่งปันกันแน่จักโล2โล พี่น้องเอ้ย
นี่ไงคนนี้หมอเขายังบอกว่าจ้อยจอย ให้กินข้าวหลายๆแน่วะ
หมอก็ท้วงอยู่มื้อนี้ คือผอมว่าซั้น
น้องโมฮัน
แม่
อ๋อบ่ติแล้วเรากินหยังยากเนาะก็จ่อยเป็นธรรมดา
แม่น ธรรมดา
ซ้ำกว่าเรากินหยังได้ปกติหั่น พี่น้องเอ้ยแป๊บเดียว
กินแต่ข้าวกับไข่อ่ะ กับแม็กกี้
เอากินซำนี้ไปก่อนเฮ็ดได้ใด ไข่แหล้วเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็นมเนมโอวัลตกมันตินส่งกิน เพราะว่า ตอนนี้เราขาดหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยต้องการ ร่างกายต้องการ วิตามินนะ
สารอาหาร
สารอาหารแคลเซียม ต่างๆพี่น้องเอ้ย
เหมือนมันแกล้งเนาะ
ฮะ
แอร์อะ ตอนกลางวันเลยร้อนร้อน
เอา
อืม น่ะ27
แต่ก็เร่งขึ้น30พุ่น
พอดีแล้ว
มันยังหนาวอยู่ข้อยก็งงคือกันข้อยก็ <laughs> มันค้างเท่านั้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยามเวียน FC มาหาซะบ่
แม่นชื่อยังจำไม่ได้ละลืม
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
นี่ที่เพิ่นเอาอันนี้มาให้เด้
อ๋อ
ไม่ค่ำนี่บ่
แม่น
อ๋อ
อ๋อแล้วมากับไผ
มาคนเดียว
เอ้า
หน้าตาสวยๆ
บ่
อืม ขาวขาวนะ
อ๋อ เพิ่นโทรหาบ่เตียงอยู่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงแต่ว่าบ่ได้
สวยสวย ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละ โอ้ยเสียดายจำชื่อ
เพิ่นโทรหาบ่เตียงอยู่บ่
น่าจะแมนบอก
บ่เตียงก็ พี่น้องเอ้ยมาไปทำบกทำบุญไปอันนี้ก็ได้ บ่ได้รับสายเพิ่นหรือว่าคือบ่เห็น
ส่งข้อมา
บ่ฮู้ว่าไผแน่ไผแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ FC ผู้ที่มาหาบ่พบบ่เจอพี่น้องเอ้ย
สื่อพี่เขาบ่ได้แล้วเมื่อกี้ถามอยู่ ถามแล้วก็ลืม
โดย ขับรถมาจากร้อยเอ็ดพู้
แม่น
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย เนาะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ มาตั้งแต่ร้อยเอ็ดพู้มาหาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย พอบ่เตียงก็อยากไปหลายหม้องหลายบ่อนแน่ เพราะว่ามีโอกาสเนาะก็ FC ก็แนะนำหลายหม้องหลายบ่อนหม้องนั้น วัดสวยหม้องนี้วัดงามก็เลยอยากไปกราบไปไหว้พี่น้องเอ้ย อยู่แต่ห้องซื่อๆมันก็เซ็งๆเบื่อๆจะได้บ่ฮู้ นอนก็บ่ค่อยหลับ น้องโมนอนหลับอยู่บ่อยู่ห้องนี้
หลับอยู่
<laughs> ที่แต่บ่นอนว่าติ
แม่
ดีแล้วดีแล้วพี่น้องเอ้ย แม่จ๋าได้ใช้นอนหลับอยู่บ่
นะ
กินแล้วก็นอนเนาะ
แม่น
เตียงมันบ่แล้วมันปิดรถในเด้อ
อ๋อ
ยันฝนตกค่ำ
โอเคโอเคพี่น้องเอ้ย
โอเค
ฝนก็ตกดีขนาดเนาะ ตกอยู่บ่มื้อเว้น
บ่
หากระตกนี่ซะเนาะ
หาก็ต้องแหละมื้อเว้นนี่แดด แดดทั้งวันมื้อนี้นะ
โดยมีเฮ็ดใส่กันแท้พี่น้องเอ้ย
สงสัยเจ้ามาจากนั่นแหละเอาฝนมานำ
เอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยฝนก็ได้ไล่ตูดกันมาอยู่ มีแต่นอนจักโมงแต่ละมื้อหั่น
แล้วแต่
นะ
เที่ยงคืนบ้างสัก
เที่ยงคืนพุ่นน่ะป๊าดโธ่บ่ธรรมดาตัวซะนี่ มันสิสู้คนบ่เตียงบ่ได้บ่เตียงนอนตี 2:30พี่น้องเอ้ย
อาบน้ำ4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วนอนเที่ยงคืน ไม่ได้มีอย่างเนาะ โทรศัพท์ธุรกิจของเรา จิ้มโน่นจิ้มนี่ไป
ธุรกิจส่วนตัว
แม่น
โอ้
แต่บ่ได้ตังค์เลย ธุรกิจอิสระ
โดย ซื้ออยู่บ่หวยหั่น
ຊື້
ບໍ່ ລອດເຕີຣີບໍ່? ອໍ
ຢ່າຖາມເດີ ຊື້ເລກຫຍັງ.
ຖ້າໃຫ້ຖາມດີກວ່າ ເວົ້າລັດກັນແຫຼະ. ຄືຖືກລາງວັນທີ 1 ພໍໄດ້ແຫບນຳ.
ແມ່ນ ຖືກວັນທີ 1 ດຽວຂ້ອຍຈະບອກເຈົ້າດອກ. ຖ້າຖືກລາງວັນທີ 1 ມື້ອື່ນມັນອອກແມ່ນບໍ່? ຕອນແລງຂ້ອຍຈະບອກວ່າ ບ່າວຕຽງຝາກນ້ອງໂມແດ່ເດີ ດຽວຂ້ອຍກັບໄປກຸງເທບກ່ອນ.
ເອົ້າ.
ດຽວວັນທີ 3 ກັບມາເຈີກັນ ວ່ານີ້ລະ.
ເອົາ ຄືໄປຈັ່ງຊັ້ນ?
ອ້າວ
ເຈົ້າຊິໄປຫຍັງເອົາ?
ເອົາ ຂ້ອຍກໍໄປຂຶ້ນເງິນຕິເນາະ.
<laughs> ເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ຄິດວ່າຈະໃຫ້ຂ້ອຍພາໄປເລີຍບໍ່?
ເອົ້າ
ເຈົ້າບໍ່ຢ້ານບໍ່?
ບໍ່.
ໂອ້ຍ
ກໍເຈົ້າກໍຢູ່ເປັນທຸລະກັບນ້ອງໂມເດ້ ຂ້ອຍກໍໄປຂຶ້ນເງິນຄົນດຽວໄດ້.
ເອີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຖ້າເຈົ້າໄປ ໃຜຈະຢູ່ກັບນ້ອງໂມລະ?
ພານ້ອງໂມໄປນຳ ໄປຂຶ້ນເງິນນຳກັນພຸ້ນແຫຼະ.
ນ້ອງໂມຕ້ອງຫາໝໍ. ດຽວກັບມາຂ້ອຍຈຶ່ງບອກວ່າຂ້ອຍໄປເຮັດຫຍັງເດ້.
ໂອ້ ເຈົ້າບໍ່ຢ້ານບໍ່ເອົາ?
ເອົ້າ ຂ້ອຍຊິຢ້ານຫຍັງ?
ເອົ້າ ໄປຄົນດຽວ ເຈົ້າໄປຫອບເງິນ ເຂົາຊິປຸ້ນເນາະເຈົ້າ.
ໃຜຈະໄປຫອບເງິນເນາະ. ລາວໄປຂຶ້ນນະ ລາວກໍເອົາແຄ່ອັນນັ້ນຂຶ້ນບັນຊີລາວ ແລ້ວກໍພໍ.
ໂອ້ ມາແລ້ວກໍປິດງຽບເສີຍວ່າຕິ ບໍ່ບອກກັນວ່າຕິ. ບໍ່ຖືກ ຈະວ່າແບບນີ້ນະ.
ເອົ້າ ໂອ້ຍ ເຈົ້າດຶງວ່າແບບນັ້ນນະ.
ໂຢ
ມັນຕ້ອງຖືກຊິ.
ແຄ່ຄວາມຄິດກໍຍັງຕົວະກັນເລີຍ.
ບໍ່ແມ່ນ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຕົວະ ຂ້ອຍແຄ່ບອກຂ້ອຍໄປກຸງເທບແປັບດຽວລົງມາຂ້ອຍຈະບອກນະ.
ແປັບໜຶ່ງວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາໃຫ້ມັນຖືກກ່ອນ. ຖ້າຖືກລາງວັນທີ 1 ເຈົ້າຊິລ້ຽງຫຍັງຂ້ອຍ?
ເຈົ້າຢາກກິນຫຍັງຂ້ອຍຈະລ້ຽງເນາະ.
ບໍ່?
ແມ່ນ.
ບໍ່ ຢາກກິນຫຍັງກິນໄດ້ທຸກຢ່າງເລີຍ.
ກິນໄດ້ທຸກຢ່າງເລີຍ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນຫຍັງເດ້?
ຍັງບໍ່ໄດ້ຖືກ ກໍຢາກໃຫ້ລ້ຽງໄດ້ດີແລ້ວ ມັນຈະບໍ່ໄດ້ຫຍັງສັກໜ້ອຍ.
<laughs> ເອົາ ສະບືນມາລຸ້ນນຳກັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກໂມງກ່ອນນະເອີຍ?
4 ໂມງກໍຮູ້ແລ້ວ.
4 ໂມງຮູ້ຜົນ 4 ໂມງແລງ.
ແມ່ນ 4 ໂມງຮູ້.
ເລກທີ່ອອກ 1506 <laughs> ເວົ້າໄປເລື້ອຍ
ໄມ່ໄດ້ລະ
ເລກທີ່ອອກ 8877 887 ເລກທະບຽນລົດບໍ່ຕຽງໄດ້
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຊື້ແລ້ວ.
ອໍ
ງວດທີ່ແລ້ວຊື້ແລ້ວບໍ່ຖືກ ຂ້ອຍເລີຍບໍ່ຊື້ງວດນີ້ 8877 ອະ.
ບໍ່ ຈະຊື້ແລ້ວ. ຈະລອງຊື້ເບິ່ງນະບໍ່?
ຊື້ແລ້ວງວດທີ່ແລ້ວ.
ຮອບນີ້ເອົາໃໝ່ ຮອບນີ້ເອົາໃໝ່.
ຮອບນີ້ຢຸດຊະກ່ອນ.
ຊື້ຈັກໃບ?
ສອງໃບ.
ຖ້າຖືກກໍໄດ້ 12 ລ້ານໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ປາໂຕ ສຽດໃຫ້ດີກວ່າ ບໍ່ຖືກກໍລາງວັນຄ້າຍຄຽງກໍເອົາດອກເນາະ ເອີຍຈ້າ.
ສ
າມຕົວທ້າຍໄດ້ເທົ່າໃດວະ?
ສາມຕົວທ້າຍໄດ້ໃບລະ 4,000.
ໂອ້ ພໍໄດ້ຄ່າລົດເມືອບ້ານໄດ້ເນາະ.
ແຕ່ສອງຕົວທ້າຍອະ ໃບລະ 2,000.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລຸ້ນໆນຳກັນ ວ່າຊິສຽດຫຼືວ່າສຸຍ.
ນັ້ນ ຈັກອອກຫົວຫຼືອອກກ້ອຍ.
โอเค พี่น้องเอ้ย อ่ะ มื้อนี้ก็ซื้อแนวกินแนวอยากมาฝากมาต้อนทางเอื้อยจา ทางน้องโม พี่น้องเอ้ย ก็สิให้เพิ่นพักผ่อน บัดนี้บ่เตียงก็สิไปหาพักหาผ่อนจักหน่อย แล้วก็สิออกไปหากินข้าวกินน้ำ กินข้าวดึกได้บ่เตียงพี่น้องเอ้ย 4 ทุ่ม กินข้าว กินแล้วก็นอนบัดนี้ พุงก็ยูดออกยูดออกพี่น้องเอ้ย บัดทีนี้
เป็นหยังนะ สบายสบาย
โดย เอ้า โอเค บัดนี้พากันกินข้าวกินน้ำ อาบน้ำอาบใน สู่ป้าเพิ่นกินแหน่เด้อ ป้าเพิ่น
กินข้าวกับเราทุกวัน
กินข้าวกับเรา
ในห้องเพิ่นบ่ให้กินอยู่แล้วเนี่ย ต้องกินข้างนอก
โอเค โอเค พี่น้องเอ้ย เอ้า สบายดีพี่น้องแหน่เด้อ เบิดสุผู้สุคน มาอัปเดตอาการน้องโมเพิ่นมื้อนี้ก็ดีขึ้นหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ย่างเริ่มคล่องแล้ว มื้ออื่นนี่หมอนัดบ่ายโมง เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ เดี๋ยวสิพาน้องเพิ่นไป บ่เตียงก็สิไปคุยกับแพทย์กับหมอเพิ่น เพราะว่ามีส่วนใดแน่ที่ช่วยทางน้องเพิ่น บ่เตียงก็สิเฮ็ดคลิปขอบบุญขอบคุณทางหมอ แพทย์หมอเพิ่นนะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นรักษาน้องโมจนหายจนเซาในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะ สำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้ว สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเนาะ โอเค พี่น้อง บ่เตียงก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้เนาะ ก็ซื้อของมาฝากมาต้อนทางน้องโมคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ แล้วก็ขอโทษขออภัยที่ FC มาหาแล้วบ่พบบ่เจอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บางเทื่อบ่เตียงก็ไปข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปเลาะไปหลิ้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปถ่ายคลิปถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งสถานที่ต่างๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ถ้ามาแล้วบ่เจอพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย สำบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ๊ายบายเนาะพี่น้องเนาะ